สู้แว่นแม่ไม่ได้ เหมือนคนแก่ใส่แบบนี้
แม่ ส่งพี่ไปก่อน มันจะเป็นอะไรอ่ะ แม่สงสาร สงสาร ทำไมเขาต้องพาตัว
พ่ออายคน พ่ออายคน พ่อก็เลยพากลัว
ทำไม
กลัวเขาจำได้
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ เจอบ่าววีครับ เจอบ่าววี
มื้อนี้มาพ้อผมครับ บ่าววีครับผม กับช่องบ่าววีฟรีสไตล์ครับ สิพาพี่พาน้องมาอยู่กลางทุ่งนานะครับ
มาหลายเนาะมื้อนี้
อันนี้หมู่มายามครับ
มาแต่ไกลแน่อยู่ครับ
มาแต่ไกล เพิ่นมาเล่นนำ ก็เลยได้อาหารอีสานบ้านเฮาครับ เบิ่งนะครับ ก้อยบักนาวครับพี่น้อง เบิ่งเนี่ยครับ เฮ็ดโจโกอยู่ เอามาสู่เพิ่นกิน มีผักพื้นบ้านเฮาครับ มีโหระพา อันผักอีเลิศ แล้วก็บักลิ้นไม้เนาะ
ลิ้นไม้ ลิ้นฟ้า
ติบข้าวก็มาผู้ละติบครับ ย่านญาติกันก็เลยเอา
ผู้ละติบเลยนะ เราไม่ได้แก่ข้าวว่าซั่น ก็ที่เราไม่ได้อาจจะก่อชาเขียวครับ
ชาเขียวครับ ชาเขียว
มีดอกแก้วแก่ข้าวครับ อยากเข้าว่าให้เอา
เอากินข้าวกันนะ
แก่ข้าวอะไรที่เรา
ม่วนๆ ครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาครับ
เบิ่งครับ ก้อยบักนาว ข้างหลังเนาะ เขางามครับ
แม่นครับ อ้าว กินข้าวกันเลย มีผักแกล้มหลายแนวเลยครับ
แก่ข้าวเลยก็ครับ ชาเขียวแก่เลยก็
ยุบยุบยุบ
ให้ลองเบิ่ง บ่เคยกินก็กินลองเบิ่งหน้ามัน
บ่พ้อกันโดนเด้เนาะ
หลายปีเลยเนาะ ตั้งแต่โดนกันเนาะ บ่ได้สิก้อย บ่ก้อยบักนาวเนาะ
ก้อยบักนาว
กับชาเขียวเข้ากันอยู่บ่ เข้ากันเนาะ
จะไปอยู่หม่องเดียวกันนะ
เข้ากัน เข้ากัน ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
เป็นไง คืออยู่บ่
คือ มันได้ครับพี่น้องครับ ลองเนาะ ลองอันนั้น บักอื้อไหนวะ เดี๋ยวลองเบิ่ง กรอบดีวะ
มันกรอบๆ เลย อันนี้ล่ะ อันลูกโดดนั่นหน่อยนึง
โอ้ ผมพักไว้กับนี่ใหม่ก็ได้ เอาพี่ว่าก็เคยข้าวเอาพี่ ข้าวเขียว
เอาไว้ก่อนครับ
เมื่อเราปั้นได้พี่น้อง ชาเขียวของแท้ได้มัน อันนี้เนี่ย มันเราปั้นได้เนี่ย
มาเลยครับ มา บรรยากาศทุ่งนา หมู่มาพ้อกัน โดนๆ พ้อกันเทื่อหนึ่งนะครับ ยุบคำใหญ่ๆ
โอ้ ผมเคย
ต้องคำใหญ่นะ บ่เบิดเด้อฮะ กินสองคนพี่น้อง เพิ่นสิฮ้ายได้กินบ่เบิด
ชาเขียวกันทีมงานแม่บ้านมันปั้นให้แซ่บแซ่บครับพี่น้อง บ่มีอันนั้นอื่น มีแต่ชาเขียวต้อนรับนำมื้อนี้ มายามเพิ่นก็ได้
จุบเอาครับ คำใหญ่ๆ
กินกับหยังเนาะผักเนาะ
นี่นะบักถั่วบักถั่ว
มันก่อนเนาะ ตัวเดียวกันเนาะ
เอาบักถั่ว
เรื่องไม่กัด ผมจนรับตาเลย
อืม
เนาะ
ส่วนที่ล่ะ
อืม
มาขมผมมาแซ่บเพราะว่าเนาะ
อืม แม้ว่าก็เสียบมันหลายโอ้ยมันก็ละ
<laughs> แซ่บพี่น้องก้อยบักนาวคำใหญ่ๆ
อืม เฮ้ย ถามสูตรเพิ่นอยู่เฮ็ดจังได๋บ่เคย เฮ็ดหลายเทื่อแล้วบ่เป็นจักเทื่อก้อยบัดนี้
<laughs>
อยู่บ้านเฮ็ดบ่เป็นน่ะมายามเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งนำเมื่อกี้เนี่ย
เว้าคือนะครับพี่น้อง
เรื่องเขาเฮ็ดบ่เป็นคือเพิ่น
<laughs> บลาบเลือดอีกแนวหนึ่งเนาะอันนี้ก้อยผงๆครับ
อืม อืม ผักเป็นหู ใส่แบบนี้พี่น้อง แกะข้าวกันพี่น้อง
<laughs>
อืม ไข่เนี่ย
มีอย่างยาว
มันจะจ่อย
อืม
แม่นว่าไข่เนี่ยได้ภาษา นี่ก็กรุงเทพว่าไข่เนี่ยแรงถีบไปแน่นอนแตะก่อนเนาะไข่เนี่ยคนละไข่เนี่ยไข่เนี่ยครับว่าบ่แม่นไข่เนี่ยได้ป่ะ
<laughs> มีพวกตลกมาฝากความนะครับมื้อนี้
เอาภาษาสมัยแต่ก่อนนะครับว่าไข่เนี่ยไปกินลาบยวนนี่ก็ที่เขาอยู่กรุงเทพบ่ ไข่เนี่ยว่าจะบอกเพิ่นจะว่าไทยนะบอกว่าบ่ถ่องโอ้บ่จำ
<laughs> ว่าบ่ถือวัฒนา
บ่เตีย
<laughs>
เพิ่นจะว่าไข่เนี่ยนะเพิ่นว่าไข่เนี่ยนะ แนมหน้าพวกตวงข้าง
ถ้าดื้อเขาเตะซ้ำครับป่ะ
บ่เตียตัวหน้าไข่เนี่ยไปบอกอยู่กรุงเทพเนาะ
อืม <laughs>
อ๋ออีกจักบาทเบิ่ง
ยุบเอาครับคำใหญ่ๆ
ขึ้นหน่อยเดี๋ยวเอาเนี่ยก็บ่
เอาใหญ่กว่าหั่นล่ะ
อ๋อน้อง
พี่น้องเพิ่นจังสิอยากนำ
อืม
เอาคักๆกว่านี้
แต่อยู่กับพี่น้อง แต่ว่าผมกินบ่ค่อยอันปานใดอืม
เพิ่นคนบ่กินหลายครับกินพอสมควรนะ
ทำน้อยก็อิ่มแล้ว อันเสียบหนำเนาะกินใหม่กรอบครับ
อืม ผมเป็นตาหน่าย
อืม ตับตาไว้เลย
อันนี้ล่ะ
อืม โอ้โห เออกัดให้เบิ่งแหน่น่ะ พริกแดงๆอ่ะ
เอาเลยบ่
เอาให้เบิ่งอ่ะ
พอดี
<laughs> จะลองคุณไหนวะเอาหน่อยๆดีกว่าครับพี่น้อง
หวานจ่วยครับ
หวานมาลองหน่อยๆดีกว่า
ไม่ค่อยตกเจ้าตัวใด
เอาหน่อยดีกว่า จะให้เพิ่นใหญ่ปวด สั่งป่ะ
พอดีเลยครับอากาศกับบ่ฮ้อนแห้ง ยุบก่อยเหมือนกันครับ
คำว่าเนี่ยก็เป็นบ่
เอาใหญ่ๆนะครับ ยิ้มไว้แล้วเนาะ
มันจะไม่ปวดฟาดไปครับพี่น้อง อะไรก็ได้ครับนี่อะไร โอเค
เขาก็เหนียวสมซื่อครับ
เอาไปหน่อยเอาไปหน่อยนะ
เขาไม่ เหนียวสมซื่อครับ
มาดูครัว
จับได้พี่น้องพอดีพอดีครับ
อ๋ออ๋อโอ้ใส่ไปแล้ว ควบคุมเป็นกระบะด้วยหลังเป็นไง อ่า แบบนี้
กินอะไรก็อิ่มคือว่าเนาะโคตรเท่า
เอาเบิ่ง
อ่ะเดี๋ยวจะข้ามกันครับ แซ่บดีครับ โอ้เจอลูกโดดเข้าไปเหงื่อไหลเลยครับพี่น้อง
โอ้ย
คักอยู่ตัว
มาแล้ว มาแล้วข้างหลังมาแล้ว
อ๋อ
เออผมลืมชาเขียว ชาเขียวจากนี่ครับอ่านบาวีกันครับเนี่ย ครับก้อยถ้าเขากันมาเขาเที่ยวนะเนาะ
ไปหม่องเดียวกันเบิด
<laughs> เขากัน
<laughs> มื้อนี้ก็ถือว่าสมมาพาควรนะพี่น้อง ถือว่าหมู่พวกเพิ่นมายาม เอาอาหารบ้านเฮา ขอโทษขออภัยเด้อครับ สำหรับผู้ที่บ่กินเนื้อและบ่กินดิบ ถือว่ามื้อนี้นำเสนอเป็นเมนูอาหารอีสานพื้นบ้านของเฮานะครับ เอาต้อนรับกัน ก็ฝากพี่ฝากน้องแหน่ ฝากช่องบ่าววีฟรีสไตล์แหน่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์คือกำลังใจสำหรับช่องบ่าววีครับ บ่าววีบ่มีหยังหลายนอกจากคำว่าขอบคุณหลายๆ ครับผม
ครับ ครับ ขอบคุณเลยครับ สวัสดีครับ